วายป๋าสั่งอะไรยังแหมรู้ใจจัง
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเล่นตามนะลูกนะ เล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยง
สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้น
หนูชอบชอบ
มีวิจารณญาณในการรับชม
เชฟเบิลชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบแต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็น
ผู้ชมที่โลกสวยไม่ต้องดูปิดค่ะ ปิดค่ะ บอกให้ปิดไงคะ แม่ ดื้อจริง นี่อดทอ สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้า Lucky-king หาเกมเล่นกันค่ะ เห็นชายโจ๊กเขาไปเล่นแตกดีๆกันในชาฟอร์จูน ซื้อไปล่ะ ให้มันแล้วแล้วใจไป กันในชาฟอร์จูน แชร์คือ อิสัตว์ ลำพังตัวเดียวก็จะไม่ให้อยู่แล้ว เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว 14:46 นาทีค่ะ วันจันทร์ การชาฟอร์ชูนมาละ อีพวงมาลัยดอกไม้สด ลากไปสักชุดจะตายห่าไหม10ตัวเดียว อีสัตว์ลืมบอกว่าเอาคู่ เฮี้ยนะมึงนี่ เฮี้ยนะ เฮี้ยนะ ไม่คิดจะฮึดสู้ บุกขึ้นไปค่ะ อยู่กับกาเนชาฟอร์เชิญ พรีช้างของน้อง เฮี้ยนะ บางทีพี่ก็เฮี้ยนะ นี่น้องยังจะแดกอีกเหรอ กูไม่นับญาติมึงค่ะนางกล่าว นี่น้องเองน้องไง โพระระระชะนีน้อย หลบชิบหาย หลบอีชะนีดิชิบหาย อยู่กับ Lucky-king ชัวร์นะชัวร์แน่กฎระเบียบเฮียอะไรก็ไม่มีไม่ค่อยจะฮีฮะ เทิร์นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ฝากถอนขั้นต่ำก็ไม่มี มันเลิศอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้แตกก่อนนะคะ ไม่แตกกูด่านะคะเอ้ยลงเว้ย ถ้าซื้อ 3,000 เลยนะอีเฮีย แต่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  เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย อะไรเอ่ย อะไรก่อนคิงแถว5ไม่มี แต่ กลับมาอยู่ในโจทย์โคมโจนคิงแถวหนึ่ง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  ลัด มันต้องอย่างนี้ดิวะ ฮาร่า ทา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  ลงเองช้ำมง เอแถวสามอาแมม ไม่ถูกหรอก เอายังอยู่เฮ้ยยังถูกอยู่อ๋อรารา โฮราราราโอ รารารา กำไร30,000 50,000เลิกสิขายอยู่ทำไม ไปเลยไปเร็วๆฝากไปด้วยนะฮะ Lucky-king แตกแล้วหนีเท่านั้นที่น้องเอวีติงค่ะ